อี พี สิบสอง สิบหน่วยบน Nina Noi Nae ฟ้าลิขิต งวดสองมกรามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาพบเจอกันในช่วงอากาศสบายๆ ยามเช้า ของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น อี พี ที่ สิบสอง สำหรับงวดใหม่ งวดสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแล้วจ้า สำหรับแนวทาง สิบหน่วยบน แอด Nina แอด Noi Nae เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มารับชมข้อมูลและเตรียมลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ มารับชมกันที่ข้อมูลแนวทางแรก เลขเด่น สิบหน่วยบน Noi Nae ให้เลขเด่นเน้นที่ สิบหน่วยบน สถิติผลงาน ลงช่องครั้งนี้เป็นงวดที่สอง ผลงานในงวดที่แล้ว สิบหก ธันวา ลงช่องงวดแรกหลุดกระจาย ในงวด สิบหก ธันวา ให้เด่น สิบ หน่วยมีเลข สาม หนึ่ง สอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด เก้า ห้า เลขไม่เข้านะคะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ เป็นเฉพาะบางซองบางสำนัก เดินดีมากๆ พอมาลงช่องออกสื่อหลุดไปเลย สำหรับ สิบ หน่วย Noi Nae มาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับงวดใหม่ งวดสองมกราคม แนวทางข้อมูล Noi Nae ให้เลขเด่น สิบ หน่วยบนมีเลข ศูนย์ หก สี่ มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะมาอีกหรือเปล่า มารับชมกันต่อที่ใบนี้ เลขเด่น สิบ หน่วยบนของแอด Nina ที่ทุกท่านถามหาและกำลังรอคอยกันอยู่ สถิติสำหรับเลขเด่น สิบ หน่วยบน เข้าติดต่อกันน่าจะ ยี่สิบสี่ งวดแล้วค่ะ หลุดไปหลักร้อยหนึ่งงวด ผลงานล่าสุดในงวด สิบหก ธันวา ให้เด่น สิบ หน่วยบนมีเลข สาม สี่ ห้า หก ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด เก้า ห้า ปรากฏว่ามีเลขเด่น ห้า เข้าที่หลักหน่วย และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ งวดสองมกรา แนวทางข้อมูลเด่น สิบ หน่วยบนของแอด Nina มีเลขเด่น สอง ศูนย์ สี่ หก มาลุ้นกันต่อนะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนของซองหลักสิบบน สถิติสำหรับเลขเด่นสิบหน่วยบน เข้าติดต่อกัน สิบห้า งวดแล้วค่ะ ผลงานล่าสุดงวด สิบหก ธันวาให้เลขเด่นสิบหน่วยบนมีเลข สาม ห้า แปด เก้า และ ศูนย์ ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า ปรากฏว่ามีเลขเด่นเก้าเข้าที่หลักสิบ และเลขเด่นห้าเข้าที่หลักหน่วย และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่งวดสองมกรา แนวทางข้อมูลเด่นสิบหน่วยบนของซองหลักสิบบนมีเลขเด่น ศูนย์ สาม สี่ หก เก้า มาลุ้นกันต่อนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนของซองฮวงจุ้ย สถิติสำหรับเลขเด่นสิบหน่วยบนเข้าติดต่อกันมา สิบสี่ งวดแล้ว ผลงานล่าสุดในงวด สิบหก ธันวาให้เด่นสิบหน่วยบนมีเลข หก แปด สาม ห้า และ เจ็ด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า ปรากฏว่ามีเลขเด่นห้าเข้าที่หลักหน่วย และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่งวดสองมกรา แนวทางข้อมูลเด่นสิบหน่วยบนของซองฮวงจุ้ย มีเลขเด่น สี่ หก สาม เจ็ด และ เก้า มาลุ้นกันต่อนะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางเลขเด่นของซองฟ้าลิขิต สถิติสำหรับเลขเด่น สองตัวมาตัว เข้าติดต่อกันมา สิบสี่ งวดแล้ว ผลงานล่าสุดในงวด สิบหก ธันวาให้เด่นบนมีเลขห้าและหนึ่ง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า ปรากฏว่าเข้าเลขเด่นห้าที่หลักหน่วย และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่งวดสองมกรา แนวทางข้อมูลเด่นบนของซองฟ้าลิขิตมีเลขเด่น หก และ เก้า มาลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลวงใน สถิติสำหรับแนวทางนี้ หลุดติดต่อกัน สามงวดแล้วนะคะ คิดว่าวันหน้าจะไม่นำมาลงแล้วค่ะ มาดูข้อมูลแนวทางสำหรับงวดใหม่งวดสองมกรา รัฐบาลวงใน ให้เลขจับคู่สองตัวมีเลข ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง และให้ชุดสามตัวมีเลข ห้าเจ็ดแปด ห้าสี่เก้า ห้าสามหก เลขน้อยชุดน่าติดตามนะคะ ส่วนแนวทางข้อมูลจะเดินต่อหรือไม่รอลุ้นกันค่ะ คลิปจบแล้ว ผิดถูกอย่างไรอย่าว่ากันนะคะ ถ้าชอบชุด ถ้าชอบสูตรไหนก็ลองแคปหน้าจอไปเทียบกันดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass D J.